อย่างไร รถไฟเสียงไง
รถไฟ
บอสจะไปไหนเนี่ย
ลง
ฮะ ไปไหนครับ
ลงไป อีก
ไปดูอะไรครับอีกรางหนึ่ง บอสไปดูฝั่งนู้นเหรอ ฮะ หยิบอะไรอะเอาไปทำอะไร เอาไปจุดไฟได้บ้านเนี้ย เอาจุดไฟได้ไหมเอาแตกเลย มันแตกเลยเหรอ ไหนดูที่แตกไงไหนดูดิ โอ้โหมันแตกเลยเหรอ ใช่ไหม อ้าว
หล่น
ล่วงเลย
ลงไปก็แตก
โอ้แล้วหยิบขึ้นมาทำไมครับเอาลงไป เดี๋ยวสะดุดเดี๋ยวมีคนสะดุดนะ
ทำไมก็ดู
ก็มันคนมีคนสะดุดไงคนเดินเตะก้อนหินไงครับ
ต้องเอา แต่นี้เหรอ
วันนี้น้องบอสไปไหนมา
โอ้ย โอ้ยรถ
บอสน้องบอสไปไหนมาก่อนมารถไฟเนี่ย
ไปโรงเรียนไปซื้อไอติมแล้วไปเรียนเสร็จแล้วก็ไปซื้อไอติมแล้วก็มาดูรถไฟครับ
แล้วน้องบอสมาทุกวันไหมครับ
ทุกวันเลยครับ
เหรอ
ชอบรถไฟมาก
ฮะ
ชอบรถไฟมาก
ถามจริง
ก็ถ้าหนู
ครับ
โยนไปถึงหน้าขบวนรถไฟ
ไปดูตรง
มันจะขึ้นราง มันจะขึ้นราง
บอสจะไปไหนต่อ
ส่วนรางอันนี้มันสามารถให้รถไฟน้ำเงินมาจอด
หลังไหนแล้วรถไฟสีน้ำเงินมาจอด
รางทั้งสองราง
ไอ้คันนี้รถไฟอะไร
อันนี้คันที่จอด อันนี้คือทางรถไฟด่วน
อ๋อ
แล้วส่วนอันนี้คือทางรถไฟสีน้ำเงินที่มันจะจอดสถานีนี้
ใช่ไหม
ใช่
ใครบอกบอสมาเนี่ย
บอสรู้เอง
นี่ <laughs> เก่งมากเลยรู้เองได้ไง บอสเคยเห็นไหมว่าสังเกตใช่ไหม
ใช่บอสสังเกตบอสดูในการ์ตูน
ดูอะไรไหนนะ
ในการ์ตูน
ในการ์ตูนบอกไว้เหรอ
ฮะ
ในการ์ตูนมันบอก
ว่าต้องเดินตามนี้
เราจะเดินไปไหนเนี่ยบอสเดินไปไหนครับ
ไปหารถไฟฝั่งนี้
เอ้าเดี๋ยวมันก็ขี่มาแต่มันก็ไม่บอสไม่กลัวโดนรถไฟชนเหรอ
บอสจะ เดินไปหารถไฟ บอสจะดูรถไฟ
อะไรครับ
จะเดินฝั่งนี้บอส
ถ้ารถไฟมาฝั่งนี้ล่ะแล้วบอสจะทำยังไงอ่ะ
ก็ต้อง
ต้องยังไง วิ่งหนีเลยเหรอ
บอสก็ต้อง วิ่งไปหลบในใต้บันได วิ่งไปหลบในใต้บันได ถ้า รถไฟ
บอสเดินไปไหนครับ
แล้วทาง
ไป โหเดินไปไกลเลยนะ
ไม่ไกล
เดี๋ยวเราไม่ได้ยินเสียงรถไฟมานะบอสไม่กลัวรถไฟมาชนเหรอ โอ้โห บอสต้องระวังด้วยนะดูด้วยนะว่ามีรถไฟไหม โอเคไหม โอเคครับ อะไรนะครับ ทางไหนมีรางเก่า ไหนชี้ดิ ไปดูซิไปดูรางเก่าซิ ใช่ไหม
มันเป็นสนิม
มันเป็นสนิมทั้งอันเลยเหรอเขาทิ้งไว้แล้วใช่ไหม
เพราะว่ารถไฟ มัน ล้อมันเป็นสีแบบนี้แหละ
ใช่ไหม
ใช่มันก็เลยเป็นแบบนี้แหละ
ใช่ไหม
ใช่ อ๋อมองไม่ได้แบบ
แล้วเขาเขียนอะไรอะบอสดูสิ เขียนเลขอะไรอะ ฮะ
ไม่ได้
บอสขึ้นได้ด้วย
แล้วรถไฟมันมาทางนี้เนี่ย
โอ้ยระวังล้มระวังล้ม <laughs> บอสเกือบล้มโชว์เพื่อนๆแล้วใช่ไหม เวลาบอส ต้องมองซ้ายมองขวาด้วยนะดูรถไฟด้วยนะ อุ้ย เสียงอะไรอ่ะ
เสียงพ่อ
<laughs> ใช่เปล่า ใช่เปล่า
พ่อดัง
เสียงอะไรดังตุ๊ดอ่ะ
พ่อ
เสียงบอสนั่นแหละ
รถไฟ
ทางนู้นป้ายอะไรบอสป้ายบอกอะไร ไหนไปดูใกล้ๆสิบอสบอกเพื่อนๆสิ
พ่ออีกฝั่งก็มีนะ
ครับ ฝั่งหนึ่งก็มีเหรอ
ใช่
มีสองฝั่งเลยใช่ไหม ไปดูซิไปดูซิ เนี่ยป้ายอะไรบอสเนี่ยอันนี้ป้ายอะไรครับ ป้ายอะไร สถานีบางปะอินเหรอใช่ปะ ใช่นะเพื่อนๆนี่สถานีรถไฟบางปะอินนะบอสอยู่แถวนี้นะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
แล้วใครมาบอสเคยมากับใคร
เคยมากับ
พี่อะไร
น้าแนนกับแม่มิง
แล้วพี่อะไรอีกพี่บิงนะ
ที่บิงไทยตอนเด็กๆ
เหรอมาตอนเด็กๆกับพี่บิงพี่ไบร์ทใช่ไหม
ใช่ ก็ตอนอยู่ป.2เขาก็ถ่ายคลิปเล่นรถไฟ
โอเค ไปรังสิตครับ
เพราะว่าเรามาจากรังสิตทางนู้น
ทางไหน ทางนู้นใช่ไหมทางนู้นไปรังสิต แล้วทางไหนไปอยุธยา ไปอยุธยาทางไหนทางนู้นไปอยุธยาเหรอ
ผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถที่จะเข้าจอดชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 207 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพหัวลำโพง
มาแล้ว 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 207
ไปทางสถานีนครสวรรค์ ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารแล้ว กรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่าน รอชานชาลาที่1ด้วยค่ะ
โอเคไหม รถไฟกำลังจะมาแล้ว
สถานีอะไร
ฮะ
สถานีอะไร
สถานีรถไฟบางปะอิน กำลังจะจอดแล้วนะครับ จอดยังบอส
มาแล้วมาแล้ว
มายัง
คันที่บีบแต่ปีด
บีบแล้วเขาบีบไหมเขาจะบีบแต่ไหมบอส
ไม่บีบ
ฮะ
ไม่บีบ
จะบีบแต่ไหมครับ
ไม่บีบ
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงรถไฟ
<laughs>
แลน
นี่ไง บอสหลบมาหลบมาครับโอเค
นิดนึงค่ะ
โอเครถไฟมาแล้ว
เขาบอกว่าไง
เขาบอกให้จับบอสนิดนึง มันอันตราย เห็นไหมเห็นไหม เบรกแล้ว เห็นไหมเห็นไหม
หน้า
ฮะ
อยู่ที่หน้าเราพอดีเลยอ่ะ
ใช่
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีบางปะอินเข้าจอดเทียบชานชาลาที่1เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่207รับส่งผู้โดยสารจากต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีนครสวรรค์
รอคันนั้นเหรอ
ใช่
สำหรับขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีบางขุนเทียนเป็นของผู้โดยสาร
ลูกไม้คันนั้นด้วย
อยุธยาเป็นสถานีต่อไปครับ
ไปแล้ว
เมื่อกี้นี้ชนสองคันเลยอ่ะ
ใช่ บายบายยัง บายบายยัง บายบายก่อนเลย
คันเมื่อกี้
ใช่
ที่มันสวนอ่ะ
โอเค ไปแล้วคันเมื่อกี้นี่ไปแล้ว
ไปนู่น อีกคันอยู่ตรงเนี้ย
เมื่อกี้มีสองคันอีกคันหนึ่งฝั่งนู้นไปทางไหน
ฝั่งนู้นไปรังสิตฝั่งนี้ไปอยุธยา
คันเมื่อกี้คันนี้ไปไหน
ไป สถานีรถไฟนครสวรรค์ก่อน
เหรอ
แล้วค่อยไปสถานีอยุธยา อันนู้นไปนู่น
ไปไหนคันนู้นไปไหน
ไปรังสิตนู่น
เหรอ
ใช่
โอเค
เขาก็ไปทางนู้นหมดแล้ แล้วรถไฟ ก็จะจบแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย